ขอบสนาม top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ แมตช์ที่เจอกันจะมันหยุดโลก อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ เมืองทองยูไนเต็ดปะทะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองสโมสรใหญ่ของไทยที่ยกระดับลีกฟุตบอลของชาติไทยดึงดูดให้คนไทยมีความสนใจในฟุตบอลไทยมากยิ่งขึ้นและทั้งสองทีมกลายเป็นขั้วอำนาจของฟุตบอลไทยที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอดเพราะสมัยตอนไทยพรีเมียร์ลีกกำลังบูมใหม่ๆนั้นเมืองทองยูไนเต็ดคือทีม number one ของชาติไทยซึ่งหลังจากทีมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้รับการสนับสนุนจาก big name อย่างเนวินชิดชอบทำให้บุรีรัมย์นั้นยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นจนสามารถประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มามากมายและทำให้เวลาทั้งสองทีมเจอกันทีไรนักฟุตบอลมักจะใส่กันแบบเต็มที่เกินร้อยแม่ชะม้อยยืนเชียร์เจอกันเมื่อไหร่คนนี่เต็มสนามจนล้นหลามออกมาด้านนอกเลย อันดับที่ เก้า เชลซีปะทะอาร์เซนอลนี่คือศึกระหว่างทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองหลวงที่มีชื่อเรียกเท่ๆว่าลอนดอนดาร์บี้แมตช์เรียกได้ว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้สโมสรไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลกับสิงห์บลูเชลซีครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานด้วยอดีตที่ยิ่งใหญ่ของอาร์เซนอลและความสำเร็จยุคปัจจุบันอย่างเชลซีมันมีชนวนชวนมันทุกครั้งเวลาสองทีมนี้เจอกันและตอนนี้นอกจากความยิ่งใหญ่แล้วยังเป็นการประทะฝีมือของสองกุนซือแถวหน้าของวงการอย่างอาร์เซนเวนเกอร์ผู้ที่เคยพาทีมไอ้ปืนใหญ่ยิ่งใหญ่แบบไร้พ่ายหนึ่งเดียวคนนี้และโชเซ่มูรินโญ่ผู้ที่เคยพาทีมประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายยิ่งทั้งคู่นั้นไม่ถูกกันอีกยิ่งเพิ่มความมันไปกันใหญ่เลย อันดับที่ แปด ลาซิโอปะทะโรมาศึกร่วมเมืองอันเก่าแก่ของโลกอย่างกรุงโรมของอินทรีฟ้าขาวกับไอหมาป่าถึงแม้ว่าเซเรียอาอิตาลีจะได้รับความนิยมน้อยลงกว่าเมื่อก่อนมากแต่ศึกที่เรียกได้ว่าโคตรมันของกันโชเซเรียอาต้องมีเกมดาร์บี้กรุงโรมติดอยู่เสมอเป็นแน่แท้โดยทั้งสองทีมนี้มีความแค้นกันมาอย่างยาวนานเนื่องจากชาวโรม่ามักจะคิดว่าพวกเขาคือชาวโรมของจริงส่วนลาซิโอนั้นเป็นพวกแอบอ้างและจะทำให้ศึกระหว่างสองทีมนี้เจอกันทีไรทั้งนักเตะและแฟนบอลก็ใส่เต็มที่กันเสมอ อันดับที่ เจ็ด แอตเลติโกมาดริดปะทะเรอัลมาดริดดาร์บี้ของเมืองหลวงแห่งประเทศสเปนระหว่างทีมที่ยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานอย่างเรอัลมาดริดและทีมที่เป็นเบี้ยล่างเมืองหลวงมาตลอดอย่างแอตเลติโกมาดริดถึงแม้ว่าในอดีตแอตเลติโกมาดริดจะเป็นเบี้ยล่างของมาดริดอย่างสม่ำเสมอมาอย่างยาวนานแต่ณบัด now ทีมเบี้ยล่างทีมนี้ได้ยกระดับตัวเองขึ้นมาเทียบชั้นทีมชั้นใหญ่ในยุโรปไปแล้วซึ่งการันตีด้วยแชมป์ลาลิก้าสเปนที่แกมาแรงแซงโค้งโค่นทั้งบาร์ซ่าและเรอัลมาดริดอย่างโหดเหี้ยมในปีนั้นทำให้ตอนนี้ทีมตราหมีสามารถฟาดฟันกับทีมราชันร่วมเมืองที่มีนักเตะซุปตามากมายได้แบบไม่เป็นรองเลยอีกต่อไปและการเจอกันของสองทีมร่วมเมืองสเปนนี้เป็นแมตช์ที่ทุกคนต่างเฝ้าติดตามและคอยซึมซาบความมันทุกครั้งเวลาที่ทั้งคู่เจอกัน อันดับที่ หก บาเยิร์นมิวนิกปะทะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์การเจอกันของขั้วอำนาจอันยิ่งใหญ่ของเมืองเบียร์ที่มีฉายาว่าเสือใต้ปะทะเสือเหลืองซึ่งใน ห้า ปีหลังสุดขั้วอำนาจของเยอรมันนั้นทุกคนต่างต้องยกให้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงทั้งในประเทศและเวทียุโรปและในเวทีบุนเดสลีกานั้นทีมที่สามารถเบียดแชมป์กับทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างสูสีก็คงเป็นทีมคุณภาพที่เล่นบอลอย่างเป็นระบบอย่างดอร์ทมุนด์ที่เคยสามารถปาดหน้าแชมป์ทีมอย่างบาเยิร์นไปได้อย่างโคตรมั่นทำให้การเจอกันของสองทีมโคตรปึกของเยอรมนีแฟนบอลต่างลั่นกลองรอชมอยู่เสมอเลยทุกๆครั้ง อันดับที่ ห้า อาร์เซนอลปะทะสเปอร์นี่คือศึกระหว่างไอ้ปืนใหญ่ฉากกับไก่เดือยทองซึ่งเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานโดยแฟนๆทั้งสองทีมนี้มีประวัติการเกลียดกันมานานตั้งแต่ปีมะโว้และทั้งสองทีมนี้มีสนามบอลที่เรียกได้ว่าติดกันแบบเดินไปหากันได้และทีมอย่างสเปอร์ต้องตกอยู่เป็นเบี้ยล่างของอาร์เซนอลมาโดยตลอดเรียกง่ายๆว่าถ้าสเปอร์อยู่ที่ห้าอาร์เซนอลต้องอยู่ที่สี่ซึ่งทั้งสองทีมนี้ไม่เคยยอมกันจริงๆดังนั้นเวลาไก่จะชักปืนเมื่อไหร่แฟนๆของทั้งคู่ต่างเลือดเดือดกันเสมอเวลาโคจรมาเจอกัน อันดับที่ สี่ อินเตอร์มิลานปะทะเอซีมิลานเป็นมิลานดาร์บี้ที่เป็นการฟาดฟันระหว่างเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่ของวงการฟุตบอลซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อนศึกที่ใหญ่สุดของโลกใบนี้ในยุคกัลโช่เซเรียอายังเจริญรุ่งเรืองคงต้องเป็นศึกนี้เท่านั้นเพราะนี่คือดาร์บี้ที่มีดีกรีความมันแบบทะลุพิกัดจัดเต็มกันทั้งสองทีมแถมยังมีการใช้สนามศึกเหย้าแห่งเดียวกันทำให้ความมันมักพุ่งไปถึงระดับห้าดาวทุกครั้งเวลาทั้งสองทีมนี้เจอกันและถึงแม้ตอนนี้ทั้งสองทีมจะลดความยิ่งใหญ่ลงบ้างแต่การเจอกันก็ยังน่าติดตามเสมอ อันดับที่ สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ดาร์บี้แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ถ้าพูดถึงแมนเชสเตอร์ทีมฟุตบอลอันดับต้นๆของอังกฤษและเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมายก็คงต้องยกนิ้วให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนซึ่งในสมัยก่อนน้อยคนนักที่จะรู้จักว่าเมืองแห่งนี้ยังมีสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ด้วยจนกระทั่งปี สองพันแปด แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นายทุนกระเป๋าโตเท่าตอร์ปิโดมาลงทุนและใช้เงินทุ่มแบบเหมือนปั๊มเองได้จนทำให้ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาพังงาดงำคำโลกได้ในที่สุดจนสามารถมาเบียดทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนยูได้อย่างสูสีและยิ่งในปี สองพันสิบสอง ก็คงไม่มีอะไรน่าเจ็บใจแฟนผีไปกว่าการเบียดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในนาทีสุดท้ายทำให้ปีนั้นแมนยูแห้วแชมป์แบบเงิบแดกไปเลยและการเจอกันของสองทีมนี้ดีกรีความมันไม่เคยเป็นสองรองใครไปแล้วในวันนี้ อันดับที่สองแมนยูปะทะลิเวอร์พูลกับชื่อเรียกที่ติดปากคนไทยมาตลอดว่าศึกแดงเดือดนี่คือการปะทะกันของสองทีมใหญ่ในลีกที่มีคนดูมากที่สุดในโลกระหว่างทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงมาอย่างช้านานอย่างลิเวอร์พูลและกลายเป็นสุดยอดสโมสรของลีกอังกฤษแต่หลังจากที่ทีมแมนยูได้กุนซือระดับพระกาฬอย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเข้ามาคุมทำให้ขั้วอำนาจต้องมาเปลี่ยนสลับกันและนอกจากเรื่องฟุตบอลแล้วทั้งสองเมืองนี้ มีปมความแค้นเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจระหว่างสองเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอีกโดยศึกแดงเดือดเป็นศึกที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยต่างเฝ้ารอคอยกันมากที่สุดเพราะสองทีมนี้มีแฟนบอลอย่างกว้างขวางและมากมายและเมื่อมาเจอกันนั้นอันดับไม่มีผลแชมป์ไม่เกี่ยวเจอกันทุกทีมมันอยู่ที่ศักดิ์ศรีล้วนๆจริงๆอันดับที่หนึ่งบาร์เซโลนาปะทะเรอัลมาดริดเอลกลาซิโกศึกระหว่างเจ้าบุญทุ่มและราชันชุดขาวซึ่งสองทีมนี้มีความขัดแย้งมากกว่าคำว่าฟุตบอลเพราะมันลงลึกไปถึงการเมืองระหว่างประเทศของแคว้นกาตาลุญญาซึ่งมีบาร์เซโลนาเป็นเมืองหลวงได้ถูกสเปนยึดเป็นเมืองขึ้นมาโดยตลอดทำให้การเจอกันของสองทีมนี้เปรียบเสมือนการเจอกันระหว่างตัวแทนของสเปนอย่างเรอัลมาดริดและบาร์ซ่าที่เป็นตัวแทนของแคว้นกาตาลุญญาซึ่งการเจอกันของสองทีมนี้เปรียบเสมือนสงครามในสนามบอลที่พร้อมจะฟาดฟันห้ำหั่นกันในสนามประกอบกับสองทีมนี้มีซุปตาก้องโลกชื่อดังมากมายไม่เคยขาดสายเลยและปัจจุบันนั้นยังเป็นการเจอกันของนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกทั้งสองคนอย่างเมสซี่และโรนัลโดดังนั้นเอลกลาซิโกมาเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าความมันตลอด เก้าสิบ นาทีนั้นการันตีให้คนดูอย่างแน่นอน และนี่คือขอบสนาม top สิบ หากท่านชอบแมตช์ไหนคู่ไหนอย่าลืมเม้นบอกกันไว้ด้วยนะครับสนับสนุนโดยแอปพลิเคชันซุปเปอร์สกอร์อัปเดตผลบอลกันสดสดสดกว่ากุ้งทะเลเผาแถวเยาวราชเจาะลึกแม่นยำทำเหตุการณ์ทุกข่าวสารทุกประตูพร้อมให้คุณโหลดกันฟรีๆได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ขอบสนาม top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่